เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ 7 เหตุผลนะฮะว่าทำไมคนถึงยังเล่น ROM กันอยู่นั่นเองนะครับหลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยเราทำเกี่ยวกับ 7 เหตุผลที่ทำให้คนหลายๆคนเลิกเล่น ROM ไปนะครับรอบนี้ก็จะมาทำด้านตรงกันข้ามบ้างนั่นเองนะครับนะและคลิปนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าเอ้ยที่ผมยังเล่นอยู่เพราะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคฮะข้อแรกเลยแล้วกันนะครับข้อแรกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่า ROM เนี่ยเป็น RO มือถือนะครับเวอร์ชั่นเดียวที่ทำเงินได้หลายช่องทางมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างล่าบอสนะครับหรือว่ารับดึงของรับลง dungeon หรือว่ารับเก็บเลเวลดูแลตัวละครอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันมีช่องทางให้หาเงินได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ ROM นะนี่เป็นหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็หาเงินกับมันได้หรือแม้แต่คุณเป็นคนที่เติมเกมนะคุณก็สามารถที่จะ เติมแล้วก็ขาย gift ให้กับคนต่อๆไปได้นะถึงอาจจะไม่ได้ได้แบบคืนทุนอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังมีเงินกลับมาให้เราอยู่ดีนะครับไม่เหมือน RO เวอร์ชันอื่นๆที่เติมเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเงินมันก็จะตายไปอยู่ในเกมนะฮะไม่สามารถขายคืนออกมาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดดีของตัว ROM เลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่หลายๆคนยังวนเวียนอยู่ใน ROM นั่นเองนะครับผมข้อที่2นะครับผม ROM นะฮะเป็น RO มือถือเวอร์ชันที่ประหยัดเวลาที่สุดนะครับด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยมันเปิดมานานแล้วนะครับเขาเลยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะฮะและสิ่งที่หลายๆคนชอบมากที่สุดคือเรื่องของบัตร VIP นั่นเองนะครับเพราะว่าบัตร VIP เนี่ยเขาจะแถมเป็นบัตรออฟไลน์ไว้ให้นั่นเองครับนั่นหมายความว่าเมื่อคุณซื้อบัตร VIP ปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถฟาร์มได้โดยที่ไม่ต้องเปิดตัวเกมอยู่นะครับคุณก็สามารถไปเล่นแอปอื่นเล่นเกมอื่นได้หรือว่าประหยัดค่าไฟได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องฟาร์มออฟไลน์นะครับแม้แต่ Daily Quest ต่างๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าประหยัดเวลามากๆอย่างเช่น Quest Board อย่างนี้นะฮะถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นคือง่ายไปเลยนะฮะเพราะว่ากดแค่นี้ครับผมเนี่ยอันเนี้ยก็เสร็จแล้วนะครับ3 quest ก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest รายวันแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องอื่นนะครับผมอย่างเช่น dungeon นะครับก็จะไม่ได้มี dungeon รายวันแต่อย่างใดนะครับแต่ dungeon เนี่ยมันจะเป็นรายสัปดาห์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ manage ตัวเองได้นะครับว่าเราจะลงวันจันทร์ให้หมดเลยวันอื่นเราจะได้สบายหรือเราจะไปลงวันอาทิตย์ให้หมดวันไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเมื่อเทียบกับ RO เวอร์ชันอื่นๆแล้วเนี่ยก็จะมี dungeon รายวันที่ต้อง fix ลงวันละ3ครั้ง2ครั้งอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ROM เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่มีแบบเรา manage เองได้แล้วมีอิสระมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้หลายๆคนยังเล่นอยู่นะครับประหยัดเวลาด้วยเหมาะกับวัยทำงานด้วยนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับผมข้อที่3ของ ROM เลยนะฮะคือเรื่องของอาชีพนะครับ ROM เนี่ยเป็น RO มือถือเวอร์ชั่นที่มีอาชีพ เยอะมากที่สุดมีความหลากหลายมากที่สุดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับถ้าเทียบกับ RO มือถือเวอร์ชันอื่นๆแล้วเนี่ยไม่มีอาชีพเยอะเท่า ROM แน่นอนนะครับ ROM เนี่ยจะมีทั้งคลาส 21 คลาส 22 นะครับแล้วก็มีคลาสพิเศษต่างๆอย่างเช่นโดรัมหรือว่าคลาสที่เป็น collaboration ต่างๆนะครับรวมถึงคลาส 4 ด้วยที่ ROPC ไทยของเราเนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพมันจะเยอะมากๆนะครับนอกจากอาชีพเยอะแล้วเนี่ยแต่ละอาชีพในรายละเอียดลึกๆนะครับก็เล่นออกได้หลากหลายสายมากนะครับมีความหลากหลายในอาชีพค่อนข้างสูงมากๆเมื่อเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆนะนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเลือกเล่น ROM นะครับแล้วก็มีระบบสวิตช์อาชีพด้วยนะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคกับสายฟรีเท่าไหร่เพราะว่าการจะสวิตช์ได้เนี่ยค่อนข้างยากแต่ว่าสายที่มีแบบพอเติมบ้างเล็กน้อยหรือว่าเติมเยอะเนี่ยก็สามารถสวิตช์ลองเล่นได้หลากหลายอาชีพเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความเจ๋งของ ROM เลยนะเป็นเสน่ห์ของ ROM เลย ข้อที่4นะฮะแน่นอนฮะคือไม่ใช่ทุกคนที่เล่นแล้วแบบว่าจะเก่งขึ้นอย่างเดียวนะบางคนเนี่ยชอบเล่นเพื่อถ่ายรูปตกแต่งแฟชั่นต่างๆนะครับ ก็จะมีสำหรับสายถ่ายรูปนะฮะเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีแผนที่ต่างๆให้เราถ่ายรูปเยอะนะครับมีกล้องหลายแบบนะครับมีแบบเป็นไม้เซลฟี่เข้าออกง่ายๆแบบนี้นะฮะหรือว่าจะมีท่าทางอีโมติคอนต่างๆที่ให้เราถ่ายรูปได้น่ารักน่ารักนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันของ ROM ที่ทำให้มีภาพสวยๆออกมาตาม community หรือตาม Facebook อะไรต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สายแฟชั่นหรือว่าสายถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ เหตุผลข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของระบบ PVP นั่นเองครับสำหรับ ROM เนี่ยระบบ PVP หรือระบบที่สู้กับคนเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Guild War PVP 6 vs 6 PVP ใน Arena ทั่วๆไป PVP 12 vs 12 นะครับซึ่งก็จะมีแบบเปิดเป็นซีซั่นซีซั่นไปนะครับระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยมี passion ในการทำตัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ทางกันไปแก้ทางกันมานะครับแล้ว meta ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าซ้ำซากทุกซีซั่นนะฮะแต่ละซีซั่นก็จะมีอาชีพใหม่ๆโผล่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนของหรือการ์ดต่างๆใส่ขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆของ ROM เลยนะฮะเพราะว่าทุกซีซั่นคือแบบโอ้โหเดี๋ยวคนนี้เก่งขึ้นเดี๋ยวคนนี้ไปฟอร์มทีมกับคนนี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยแบบแฟชั่น 100% จะชนะแฟชั่น 80% นะครับเพราะว่าคือระบบการ PVP ของเขาเนี่ยมันจะเน้นทีมเวิร์กมากๆใครที่ทีมเวิร์กดีกว่าสื่อสารดีกว่าเนี่ยก็ได้เปรียบกว่าอย่างแน่นอนครับผมระบบ PVP เลยเป็นระบบที่มองว่าเป็นระบบที่ทำให้ผู้เล่นยังเล่นอยู่จนทุกวันนี้นะครับผมและมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลยเหตุผลข้อที่6นะครับผมก็คือเรื่องของระบบตลาดกลางนะครับผมเท่าที่ผมได้ลองเล่น RO มือถือมาแทบจะทุกเวอร์ชันแล้วที่เป็น MMORPG เนี่ยก็เรียกได้ว่าตลาดกลางของ ROM เนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่ามีความอิสระมากนะครับสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ได้สามารถเลือกซื้อการ์ดได้สามารถส่ง gift ไปให้คนนู้นคนนี้ได้นะครับสามารถแยกออฟ4ออกจากของปกติได้นะครับซึ่งเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยไม่มีตรงนี้เลยนะครับระบบตลาดกลางของ ROM เนี่ยเรียกได้ว่า the best ของ RO มือถือสุดๆแล้วนะครับนะและระบบตลาดกลางของ ROM เนี่ยก็ยังสามารถทำเงินต่างๆให้กับผู้เล่นที่เล่นเพื่อหาเงินตรงนี้ได้ด้วยนะครับเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือระบบล่าบอสนะฮะเป็นสิ่งที่ทำให้คนยังเล่น ROM อยู่ทุกวันนี้นะครับผมเพราะว่าระบบล่าบอสเนี่ยบอสในเกม ROM นะครับจะเกิดในเวลาเดียวกันทั้งหมดนะฮะมันทำให้หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสในการได้บอสนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะไปเอาบอสอ่อนๆในช่วงแรกๆได้ผู้เล่นเก่าก็อาจจะไปตัดบอสเก่งๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีการแข่งขันกันตรงนี้และบอสของ ROM นั้นเกิดทุก Channel มี300กว่า Channel คุณก็เกิดทุก Channel เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะเติบโตได้จากการล่าบอสเล็กๆแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปนะครับแต่แน่นอนฮะก็อาจจะมีดราม่าอะไรกันเกิดขึ้นนะตรงนี้เราก็อาจจะมองข้ามมันไปให้ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟ C เนี่ยผมเห็นกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะเรื่องดราม่าแย่งบอสนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะเอาบอสที่เป็นตัวเล็กๆก่อนนะซึ่งไม่น่าจะมีใครมาด่าตรงนั้นได้นะครับผมและนี่ก็คือ7เหตุผลนะฮะที่ทำให้คนยังเล่น ROM กันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นไหนที่แตกต่างจาก7ข้อนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าผมยังเล่นอยู่เพราะตืดๆหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ